กินเนี่ย
คืออะไร
คืออะไร
ไม่เอาอ่ะ no no
ไม่งั้นไม่เอา
เอาได้อะไรบ้างคะเนี่ย ไหนดูชิ
ไปหา
อะไรอ่ะ
เนี่
ฮะ
ย
คืออะไร
นี่
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไว้ที่เดิม
ไม่
ที่เดิมอยู่ตรงนี้ เออ โอ้โห มีอะไรกินบ้างนะ คืออะไร
ไม่คืออะไร
ไม่เอา ไม่เอา
No
ไม่เอา ไม่เอา
no no
no no no
ไม่หาย
อืม
แต่ อันนี้
อะไรอ่ะ เอาเหรอ
เอา
อืมไหนดูดิ
อร่อย
รู้เหรอ
รู้
เคยกินเหรอ
นะ
เคยกินเหรอ
ก็กิน
เออ เคยกิน เคยกินเมื่อไหร่
น่ะ
เอาเหรอ อันนี้ไหม อันนี้น่ากินกว่าอีกเนี่ย เนี่ยดูสิ เอาไหม สนใจไหม
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่เลยเหรอ
ไม่เอา
อ่ะไม่เอา ไม่เอาไว้ที่เดิมอยู่ตรงนี้ โอเค
ไม่เอา
อันนู้นเอาเหรอ อุ้ย อันนี้น่ากินกว่า
ไม่เอาไม่เอา
เอาไหม ไม่เอาเหรอ
ไม่
นี่ เยลลี่ อุ้ย งู
ฮะ
งู
ไม่เอา
<laughs> เอาไหม
น่ากลัว
ที่เดิม ที่เดิม วางเบา
อันนี้
ๆ อะไรอ่ะ
คน
ช้อนเอาไปทำไมอ่ะ
ห้ามอ่ะ
ฮะ
ห้าม
เอาเหรอ
เอา
ไม่เอาหรอก
ไม่เอา
อืม ไม่เอาหรอกโนโน
ไม่เอา
อืม อืม
ว้าว เอากินอ่ะ
หึ อะไรอ่ะ
ที่ไหน
รู้กินเป็นเหรอ
กินเป็นไม่กิน
<laughs>
ไม่เป็นอ่ะ
อืม ไม่เป็นอ่ะ เอาไว้ที่เดิมนะ
อุ้ย
ไหน ได้อะไร
ไม่เอา ผู้หายไหนอ่ะตัวทิ่ม
ฮะ จุ๊บจุ๊บเหรอ โอ้ย อ่ะ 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 ยกไป เนี่ย จ่ายตังค์ เอาแค่นี้ เอาแค่นี้
อ่ะหนูหาย
ดันเข้าไปนี้ ทำให้มา อ่ะ ดันกลับเข้าไป โอเค โอเค โอ้ย ยังไม่ได้น้ำเลยนะ เอาแค่นี้นะ เอาไปจ่ายตังค์ อะไรอะน่ะ
ตัง
<laughs>
ตัวเล็ก
รู้เลยเหรอ เป็นตอแรดเหรอ เอาไหม
มีป่ะ
ไม่เอาหรอก
ไม่เอา
อืม
อ้าวหนูหาย
อยู่ตรงนี้
อ่ะ
อืม พอแล้วไปจ่ายตังค์
พอแล้ว
อืมพอแล้วไปยกตะกร้าไป
แต่ตังพอแล้ว
<laughs> เออเออเก่งมาก <laughs> ไม่เหรอ รอก่อนรอจ่ายตังค์ก่อน เอารอดิรอตรงนี้ รอตรงนี้ no no ไม่เอาแล้ว no no no
พอกินด้วยได้เปล่า
<laughs> ได้ดิ
อันหนึ่งได้ไหม
เอาตับทอนขอบคุณครับยัง ครับด้วย
ครับ
<laughs>
ไป
เอาไปเอ้ยเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอชิหมาได้อะไรมามั่งไหนดูดิ
ฮะ
ไหนดูดิได้อะไรโอ้โหไป
จุ้ม
<laughs> ไป มันกินอย่างนี้เหรอ เอ๊ะ อันนี้ที่น้องเลือกมาเหรอครับ
ครับ
โอ้อร่อยไหมครับ
เป็น แว่นเฉยๆแว่น
อร่อยไหมครับ
ครับ
โอ้นี่เป็นการเข้าเว้นครั้งแรกของน้องเลยใช่ไหมครับ สนุกไหม ชอบไหมครับ
ครับ
ครับผม ชอบสุดๆ